ครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเติ้ลนะครับ ก็วันนี้จะมาพ่นท่อ ที เอส เค นะครับ ก็ที่สั่งไปเออเดี๋ยวสั่งจากเพจดาวสว่างนะครับผม ดาวสว่างไบค์ครับ เนี่ยของพี่โจนัสนะ โจนัสสติกเกอร์โจนัส ที่เรียกว่าจะสั่งกับอ่า พีเตอร์นะครับผม พี่คัตเตอร์ แต่ขี้เกียจรอของครับ เพราะว่าจะขึ้นลำแล้วนะฮะ เลยสั่งกับดาวสว่างมาเลยพันแปดห้าสิบรวมส่งครับผมรวมมีเนียม วันนี้ที่เพราะเอ่อที่อ่าก่อนก่อนที่จะอ่าซื้อมานะครับ ก็ให้โหวตไปแล้วนะครับในเฟซมีสองตัวเลือกครับ มีดิบกับดำนะครับ สีท่อ แต่ผมสั่งดิบมา เออ คะแนนโหวตดิบเยอะกว่าไง ประมาณร้อยกว่า เยอะกว่าดำ ก็เลยเอาดิบมา ที่จริงก็เลือกดิบอยู่แล้วครับ ในใจเลือกดิบอยู่แล้ว เพราะว่าชอบนะครับ แต่ดิบวันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ครับผม ของผมไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ของผมมันจะมีสีดำเขาเรียกสนิมเนาะ สนิม แต่เขาเคลือบแลกเกอร์มาให้อยู่นะครับ เห็นไหมเงาเงาเงาเลย แต่ผมผมไม่ค่อยชอบไงครับเนี่ย มันดูมันผมผมไม่ได้ทำพวกเชงแบบ ไม่ได้ทำเชงเต็มระบบเหมือนเขานะครับ ผมจะทำแบบเชงเชงสวยๆประมาณนี้ครับ ก็คงต้องได้พ่นใหม่นะครับ ก็โอเคครับ เป็นเป็นท่อไส้แข็งนะครับ ไส้แข็งของ ที เอส เค พันแปดห้าสิบนะ อันนี้ก็เป็นสีดิบ อ่า สวยๆเลย เนี่ย เดี๋ยวให้ดูรวมๆ ก่อนพ่นนะฮะ ก่อนพ่น แล้วก็จะไปขัดพ่นเลยเนี่ย อ่า TSK Thailand นะไปครับ ไปดูตอนขัดเลยนะครับผม เออ อันนี้ อันนี้คอท่อนะครับ เป็นคอ น่าจะคอยี่สิบหก ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ น่าจะคอยี่สิบหก งั้นก็ยี่สิบห้านี่แหละ ดูไม่เป็น แต่ปะเกน ปะเกนถอดได้ <laughs> ครับผม รอชมตอนขัดเลยครับผม โอเคครับ กระดาษทรายที่ใช้ก็เป็นเบอร์หกร้อย เออ สี่ร้อยนะครับผม เอาไว้ขัดผิวนะครับ ก็ไม่หยาบเท่าไหร่ ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ไม่หยาบเลยแหละ แต่ก็ไม่ละเอียด แล้วก็เบอร์ เบอร์สี่ร้อยครับ เอามาเก็บงานนะครับ อันนั้นขัดผิวนี่เก็บงานนะครับ เพราะว่าที่เรียกว่าจะเอาเบอร์เบอร์พันนะครับ แต่มันหมดไปนะครับ ก็เลยเอาเบอร์หกร้อยมาเก็บงานนะครับ ครับผมรอชมตอนพ่นเลย เอ้ย รอชมตอนขัดเนี่ยครับ เดี๋ยวขัดให้ดู ครับผมนี่นะครับท่อ ที เอส เค อ่า ขัดเลย ก็จะเป็นเบอร์ เบอร์สี่ร้อยครับ ขัดเลย
สายคอนะครับกลัวโดนลิขสิทธิ์เพลงเลย stop ไปก่อนอืม นี่ผมเคลือบแลกเกอร์มาให้นะครับมันก็เลยฝืดๆนิดนึง เคลือบมาตั้งแต่น่าจะเคลือบมาตั้งแต่พี่เตอร์แล้ว
ไปตอนขัดเสร็จเลยนะครับผม ครับก็ขัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ขัดแล้วก็เก็บงานเรียบร้อยนะครับ จะไปล้างแล้วก็ตากแดดนะครับ แล้วก็มาพ่นเลย ครับผม รอชมเลยครับผมครับผมสีก็จะเป็นสีโกบี้นะครับ เป็นอ่าทนความร้อนพันสองนะครับ เอาไว้รองพื้นนะ แล้วก็เอาทำ ด้านธรรมดามาลงสีจริงครับ ครับผมเดี๋ยว ลงสีเลย ท่อ ไม่รู้จะคว่ำตอนไหนนะครับ เอา ตรงนี้นะครับ
ไม่ได้ฟังตอนไหน
ลองพื้นบางๆไปก่อนนะครับ ก็ยังไม่เคยพ่น พ่นพ่นแค่สองครั้งนะครับพ่นยังไม่เป็นเท่าไหร่ ห่างๆไว้นะครับพี่ผมบอก พอกันนะครับ โอเค เกือบไง ครับมาต่อรอบสองกันนะครับผม รอบนี้หนาๆเลย พื้นนะฮะหนึ่งชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่ เออหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ หรือห้าสิบนาทีวะ ประมาณนั้นนะครับ เอาหนาๆเลยรอบนี้
ลำบากจังวะ พอกันครับผม พอพอ มันสีไม่เข้างง
ครับผมก็เลยลงสีจริงนะครับ
มันเป็นอะไรไม่ทราบนะสงสัยจะเป็นแลกเกอร์นะ
เกอร์ไม่ออก นี่นี่นี่
เป็นย้ำเนี่ย สีไม่ออกว่า เออไหลไหลไหล
ที่แรกสั่งดำมา <laughs> ดำล้วนมาก็จบนะฮะ
อ่ะครับโอเคเออ โอเคครับผม
ครับก็ลงสีจริงอีกรอบนะครับ น่าจะรอบสุดท้ายแล้วครับรอบนี้ รอบๆนี้ก็จะปล่อยไว้ยาวๆนะครับผม พอแล้ว โอเคครับผม ปล่อยไว้ยาวๆเลย ครับผมก็แห้งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ทิ้งไว้ให้หนึ่งคืนนะครับผม อ่าอันนี้ก็แกะออกเรียบร้อยนะครับ อันนี้ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ย ก็ตอนนี้จะเป็นแลกเกอร์มาตั้งแต่พีเตอร์นะครับผม แลกเกอร์มันเยิ้มเยิ้ม อันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้มือรอยมือรอยมือ แบบเนี้ย มือไม่ได้เป็นอะไรนะ เห็นไหม ไม่ได้เปียกนะ โอเคครับผมก็ขอฝาก ติดตาม กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมก็จะมาทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับผม